สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอประกอบบทเรียนบทที่ 14 เรื่องประโยคคำสั่ง for ที่ใช้ในการวนลูปตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ไฟล์ชื่อว่า for loop_example.py นะครับ ตามหนังสือเลยนะครับ ก็จะเอามาเป็นกรณีศึกษาในการทำความเข้าใจประโยคคำสั่งวนซ้ำประเภท for ว่าทำงานอย่างไร โดยจะใช้วิธีการ debug ในหนังสือใส่ breakpoint ไปที่บรรทัดที่ 2 4 และ 5นะเดี๋ยวเราก็ทำตามนะครับ ใส่ breakpoint มาที่บรรทัดที่ 2 4 และ 5 เดี๋ยวเรามาลอง debug ไล่ step การทำงานของโปรแกรมในประโยคคำสั่ง for ถ้าเราคลิก run start debugging หรือคีย์ลัด F5 Python ไฟล์สูตรเดิมนะครับ คลิกไปสักครู่ รอเส้นทางการทำงานมันมาหยุดค้างที่บรรทัดที่ 2 ก่อนนะครับ เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะมาหยุดค้างบรรทัดที่ 2 แล้วถ้าดูตัวแปร i นะครับ เรามาสร้างครั้งแรกเนาะสร้างขึ้นมาครั้งแรกประกาศเป็น 10 แล้วถ้าเรากด continue หรือคีย์ลัดคือ F5 เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะเข้ามาในบล็อกของ for นะครับในบล็อกของ for นะครับซึ่งมีอยู่แค่ 2 บรรทัดก็คือบรรทัดที่ 3 และบรรทัดที่ 4คำสั่ง pass ตรงนี้ครับ ที่แปลว่าปล่อยผ่านเนาะเราแปะไว้เหตุผลที่แปะไว้ต้องการที่ให้เวลาเรา debug เส้นทางการทำงานของโปรแกรมมาค้างที่ breakpoint ตรงจุดบรรทัดที่ 4 ก่อนนะครับ เพื่อจะให้เห็นว่าตัวแปร i อ่ะมันเก็บค่าเท่าไหร่ มันมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ คล้ายๆกับเรื่องของ while ครับ เราต้องการที่จะมอนิเตอร์ดูค่าตัวแปรที่อยู่ภายในบล็อกของประโยค for แต่รอบนะครับ มันเปลี่ยนแปลงอย่างไร ถ้าเราไม่ใส่มันจะมองดูไม่ทันนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเฉยๆครับ เวลาเขียนโปรแกรมจริงๆ ตัวอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีบรรทัดที่ 4 ก็ได้ครับ ไม่ต้องมี pass ก็ได้ครับโอเค กด continue ปั้งนะครับ จะเห็นว่าตัวแปรบรรทัดที่1อ่ะเริ่มต้นกำหนดว่าเป็น 10 แต่ตอนนี้เห็นไหมครับ แค่เอาเมาส์ไปไฮไลท์ตัวแปร i ก็จะเป็น0แล้ว ถ้ามอนิเตอร์ฝั่งซ้ายมือในช่อง variable เนาะภายใต้ local ตัวนี้ครับ ก็จะเห็น i มันถูกแก้ไขแล้วจาก 10 เป็น 0 เพราะนั้นจริงๆอ่ะแปร i ตรงนี้แทบจะไม่ต้องประกาศเลยก็ได้ <laughs> ไม่มีความหมายครับ เพราะสุดท้ายแล้วตัวแปร i ก็จะมาเอาค่าหลัง keyword in เนาะเอาค่าตรงเนี้ยมากำหนดให้กับตัวแปร i นะครับฟังก์ชันหลัง in เนาะมันคือ range วงเล็บข้างในคือจะบอกจำนวนสมาชิกที่มาร้อยเรียงลำดับกันเป็นต่อเนื่องใช่ไหมครับ สมาชิกตัวแรกจะเริ่มที่ 0 เสมอ ก็นับไป 3 ตัวก็คือ 0 1 และสิ้นสุดที่ 2 นะครับมีทั้งหมด 3 ตัว 0 1 2 ไม่ถึง 3 นะครับ เห็น 3 ในวงเล็บของ range เห็น 3 มันคือจำนวนสมาชิกเป็น 3 นะครับ แต่ตัว 3 จะไม่เป็นสมาชิก เนาะแล้วแต่ละรอบตัวแปร i ก็โดนกำหนดค่าเป็นอะไรเป็น0บ้างนะอันนี้เป็นคอมเมนต์เฉยๆครับแปะมาเฉยๆเพื่อมาอธิบายโค้ดตัวนี้ให้เข้าใจมากขึ้นนะคอมเมนต์ก็อย่างที่ทราบตัวแปรภาษาไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นเนาะตัวแปร i จะเป็น0หลังจากนั้นก็เป็นรอบที่2จะเป็น1รอบที่3จะเป็น2แปร i โดนกำหนดค่าทีละรอบตามที่ range เนี่ยมันสร้างขึ้นมา แล้วถ้าเกิดเราไป add to watch ตรงเนี้ย range วงเล็บ3 add to watch เข้ามาเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะบอกว่าอะไรเนี่ย สมาชิกมันเริ่มต้นที่0เพิ่มข้อมูลทีละ1ทีละ1ค่า แล้วหยุดที่3พอถึง3แล้วเนี่ยจะไม่มีข้อมูลอยู่ข้างในครับ โอเค ตอนนี้ถ้าเรากดเราลบไปก่อนดีกว่า ลบตัวนี้ เพราะมันอาจจะดูแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอกครับ มันไม่ได้บอกว่าข้างใน range มีอะไร เนาะถ้าเรากด continue ปึ้งเนี่ย เส้นทางการทำงานเข้ามาในบล็อกของ for สายน้ำก็โดนดูดขึ้นไป ไปยังจุดบรรทัดที่ 2 ใหม่อีกครั้งหนึ่ง กด continue อีกครั้งหนึ่งกด continue ไปปั้งนะครับ เมื่อสายน้ำไหลขึ้นมาข้างบนบรรทัดที่ 2 หยุดรอ i ยังเป็น0อยู่ ตัวแปร i ยังไม่โดนกำหนดค่านะครับ พอเรากด continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นว่า ตัวแปร i โดนเปลี่ยนค่าและเป็น 1 เพราะว่ารอบแรกเป็น 0 พอรอบที่2เป็น 1 แล้ว สังเกตใช่ไหมครับ รอบแรกตัวแปร i เนี่ยเท่ากับ 0 แสดงผลออกทางหน้าจอ terminal พอรอบที่ 2 ปุ๊บเนี่ยตัวแปร i เท่ากับ 1 ก็จะโดนแสดงผลเป็น 1 ออกทางหน้าจอ terminal นี่รอบ2แล้วนะครับ รอบแรกนี่รอบแรก รอบที่ 2 แสดงคำสั่งชุดเดิมคือบรรทัดที่ 3 ออกมา ถ้าเรากด continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ สายน้ำหยุดอยู่ที่บรรทัดที่ 4 ตรงแพ้ตรงเนี้ย ก็กดอีกมันจะ continue ไปยังบรรทัดที่ 2 ใหม่นะครับนี่ปึ้งแล้วถ้ากดอีกนะครับ สายน้ำก็จะเข้ามาในบรรทัดที่ 3 และ 4 ในบล็อกของ for นะครับ เหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวตัวแปร i โดนกำหนดค่าเป็น 2 ตรงนี้ ข้อมูล 0 1 2 มันยัง ไล่มากำหนดค่าให้กับตัวแปร i ไม่หมดนะครับ 3 ข้อมูลต้องวนมาทั้งหมด 3 รอบ ถ้าเรากด continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปั้งเนี่ย เส้นทางการทำงานของโปรแกรมเขาจะเข้ามาในบล็อกเนี่ยทำประโยคคำสั่งบรรทัดที่ 3 รอบที่ 3 แล้ว รอบที่ 3 แล้วตัวแปร i จะเป็น 2 นะตรงนี้ไหมตัวแปร i เป็น 2 แล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยค่า 2 มันโดนมันกำหนดค่าให้กับตัวแปร i รอบที่ 3 ตัวแปร i เป็น 2 พอบรรทัดที่ 3 ก็ปริ้นตัวแปร i เท่ากับ 2 แล้วครับ ถ้าเรากด continue ครั้งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ เส้นทางการทำงานของโปรแกรมที่เหมือนเป็นสายน้ำมันจะถูกดูดไปรออยู่รอที่บรรทัดที่2ชวบ แต่คราวเนี้ย range เนี่ย range มีข้อมูลอยู่ 3 ตัว วันที่ 2 i มันไม่มีค่าอะไรที่จะกำหนดให้แล้วครับ i ณตอนนี้เป็น 2 นะครับ มันมีค่าอะไรที่กำหนดให้ใหม่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากด continue ครั้งหนึ่งอะบล็อกของ for เนี่ยมันจะไม่เข้ามาทำงานนะสายน้ำจะไม่เข้ามาเส้นทางการทำงานของโปรแกรมจะไม่ไหลเข้ามา แต่ถ้าเรากด continue ครั้งหนึ่งนะครับ เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะไปบรรทัดถัดไปจากประโยค for ก็คือบรรทัดที่ 5 ใช่ไหมเพราะเรามี breakpoint กำกับ ซึ่งเป็นบรรทัดถัดมาจากประโยค for เพราะบรรทัดที่ 5 เป็นไม่ได้อยู่ในบล็อกของ for กด continue เลยนะครับ จะไปรออะไร กด continue ไปเลยปุ๊บ เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะไปหยุดรอที่บรรทัดที่ 5 และที่สังเกตนะครับ ตัวแปร i ตรงเนี้ยมันเห็นเป็น 2 เพราะว่าตัวแปร i มันโดนกำหนดค่าใหม่ เพราะประโยคคำสั่ง for สุดท้ายมันมีค่าเป็น 2 เห็นไหมครับ จากเดิมที่ i กำหนดค่าตั้งต้นมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะเป็น 10 สุดท้ายมันผลลัพธ์มาบรรทัดที่ 5 เนี่ย มันเห็นเป็น 2เอาเมาส์ไปจิ้มดูนะมันขึ้นเป็น 2 เพราะนั้นจริงแล้วบรรทัดที่ 1อ่ะเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ฮะแต่ตัวอย่างนี้ต้องการให้เห็นว่าตัวแปร i จริงๆอ่ะประกาศตรงบรรทัดที่ 1 ก็มันก็จะมองเห็นอยู่ที่ประโยค for หลังประโยค for นี้ด้วย เมื่อถ้าเราไม่มีบรรทัดที่ 1 ใช่ไหมครับ ตัวแปร i ตรงนี้ ก็ยังถือว่ามองเห็นจากบรรทัดที่ 5 นะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูก็ได้เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างนี้ให้จบก่อนนะครับ กด continue ไปเลย continue ไปเลย continue ไปเลย จบนะเห็นไหมครับ บรรทัดที่ 5 บอกว่าตัวแปร i เท่ากับ 2 แล้วไม่ใช่ 10 นะครับ เพราะตัวแปร i โดนแก้ไขค่าเรียบร้อยแล้วภายใต้ประโยค for ถ้าเราเอาคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ปุ๊บนี่หน่อยคอมเมนต์ i เท่ากับ 10 ไป ตอนนี้ i แทนที่จะประกาศบรรทัดที่ 1 ใช่ไหมล่ะครับ มันจะถูกมาประกาศหลัง for ตรงบรรทัดที่ 2 แทน ซึ่งทำให้บรรทัดที่ 5 ยังเห็นตัวแปร i ตรงนี้อยู่นะครับเมื่อเราคลิก run run ดูก็ได้ run แบบ without debugging นะหรือ control บวก F5 ก็ได้ คลิก run คลิกไปเลยครับ ก็จะเห็นผลการทำงานเหมือนเดิมหมดเลยครับ ไม่ต่างกันเนี่ยเหมือนผลการทำงานเหมือนเดิมเดะเลย โอเค เนี่ยเหมือนเดิมเดะเลย ไม่ต่างกันนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจประโยคคำสั่ง for นะครับ โดยดูจากตัวอย่างแล้วก็ลองมาไล่ debug ดูนะครับ จะเห็นการทำงานมากยิ่งขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย